สวัสดีครับวันนี้ผมโภชน์ พิกุลทองอยู่ณสนามพระเครื่องวัดพิกุลทองจังหวัดสิงห์บุรีนะครับวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ สนามพระเครื่องวัดพิกุลทองจังหวัดสิงห์บุรีนะครับนะเราเปิดกันทุกวันนะครับสวัสดีครับ ไม่มีวันหยุดนะครับนะแล้วก็มีเซียนพระแบบนี้เลยครับนี่
โอ้โห
หน้าตาหล่อๆทุกคนนะครับนะ3คนนี่ประมาณน่าจะอยู่ที่ประมาณ
เคยหล่อเคยหล่อ
200กว่า
รวมแล้ว
เคยหล่อไหม
เคยหล่อ
เมื่อก่อนนี่สาวกรี๊ดไหม
โอ้โหตึม
เต็มเลยนะ
เรียกว่าต้องคัดออกไง
ต้องขา <laughs> ต้องกรองเลยเหรอ
แต่เดี๋ยวนี้
เป็นไง
ไม่เลือกแล้ว
ไม่ <laughs> นี่พี่ สมัยก่อนนี่นะโอ้โหเนี่ย
นี่ ที่ไม่เลือกเพราะว่าได้ทุกรูปแบบ เฮ้ยสีกาไม่เอานะสีกา
<laughs> นี่สมัยก่อนนี่พี่ผมจะบอกให้นี่โอ้โหเนี่ย
เดี๋ยวนี้ไม่ได้ นี่แถวแถวที่โยไม่มีใครกินเลย
เมื่อก่อนนี่โคตรเลือกเลยเนี่ย
เดี๋ยวนี้ไม่เลือก
เดี๋ยวนี้ <laughs>
เมื่อก่อนนี้ถ้าไปวัดโยต้องเจอกันเลย
ต้องเจอเขาต้องเจอเขา
สาวๆนี่เต็ม
โอ้โหกรี๊ดอ่ะกรี๊ดอ่ะ
ไม่ก็มาไหว้พระ
<laughs> นี่ครับบรรยากาศสนามพระเครื่องวัดพิกุลทองจังหวัดสิงห์บุรีนะครับจะเป็นแบบนี้ครับ ใครอยากเช่าพระเครื่องนะครับนะหรือว่าสวัสดีครับสวัสดีครับ อยากเดินทางมาเลือกหาซื้อพระเครื่องนะครับเชิญได้เลยครับเราเปิดกันทุกวันนะครับยิ่งวันเสาร์อาทิตย์แบบนี้นะครับนะเสาร์อาทิตย์นะครับที่สนามพระเครื่องวัดพิกุลทองจังหวัดสิงห์บุรีนะครับนะเรายังมีนะครับตลาดต้องชมด้วยนะครับนะเรายังมีตลาดต้องชมนะครับ บริเวณนะครับนะหลังคาแดงๆนะครับติดกับสนามพระเครื่องเลยนะครับมีชาวบ้านพ่อค้าแม่ค้านะครับใกล้ๆวัดพิกุลทองนี่นะครับนะนำของกินของใช้ของฝากของที่ระลึกนะครับนำมาจำหน่ายให้ทุกท่านนะครับนะมีร้านขาย เนี่ยครับนะของกินนะครับเยอะแยะมากมายนะครับนะร้านขายกล้วยปิ้งนะครับร้านขายผักสดนะครับชาวบ้านปลูกเองขายเองนะครับแล้วก็ร้านขายอาหารอีสานนะครับนะส้มตำไก่ย่างต่างๆนะครับ สำหรับสนามพระเครื่องวัดพิกุลทองจังหวัดสิงห์บุรีนะครับ ตั้งอยู่ในโดมจอดรถแบบนี้เลยครับนี่ ที่จอดรถมากมายนะครับรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์จอดได้หมดนะครับแล้วก็สะอาดนะครับ เย็นนะครับนะฝนตกไม่เปียกแดดออกก็ไม่ร้อนร้านอาหารติดกับสนามพระเครื่องเลยครับร้านเจ๊แดงขายอาหารตามสั่งนะครับต้มเลือดหมูผัดไทยก๋วยเตี๋ยวนะครับรับทำข้าวกล่องร้านน้าแจ๋วขายน้ำนะครับนะขายน้ำชงชากาแฟลิโพกระทิงแดงนะครับร้านกาแฟสดนะครับ ร้านกาแฟสดนะครับฝั่งนี้มี1ร้านนะครับนะมีห้องแอร์เย็นๆนะครับแล้วก็ฝั่งนี้นะครับจะเป็นร้านของน้องหลิวนะครับขายกาแฟสดนะครับนะตรงนี้นะครับเนี่ยติดกับร้านขาย ผักสดนะครับติดกันเลยครับอยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับนะใครสะดวกฝั่งไหนก็รับประทานก็ได้นะครับห้องน้ำนะครับห้องน้ำผู้ชายห้องน้ำผู้หญิงนะครับห้องน้ำคนพิการนะครับมีทั้งหมดเลยครับนี่เรามาเจอนี่ครับนะอาจารย์ของเรานะครับนะอาจารย์หวองเนี่ยเป็นไงองค์นี้เป็นไง
ตรงนี้โอ้โหราคาล้านกว่า
โอ้โห นี่ชิ้นเขียวนี่สุดยอดเลยนะ นี่คนเก่านะครับคนแก่นะครับเล่นพระเก่านี่ถูกต้องตามหลักสากลแล้วเป็นไง ดูง่าย
ดูง่ายสบายตา
นะครับนะพระเครื่องเนี่ยถ้าใครอยากจะนำพระเครื่องมาจำหน่ายนะครับนะเชิญได้เลยครับหรือจะมาเลือกหาซื้อพระเครื่องที่สนามพระเครื่องวัดพิกุลทองจังหวัดสิงห์บุรีก็เชิญได้ตลอดนะครับนะเราเปิดนะครับทุกวันนะครับ ตั้งแต่วันจันทร์ไปถึงวันอาทิตย์เลยนะครับนะ นี่ครับแบบนี้เลยนะครับเนี่ย เห็นไหมครับสะดวกสบายมากนะครับร้านอาหารก็ติดกันเลยนะครับกับสนามพระนะครับเซียนพระมากมายมีชาวบ้านนำพระเครื่องนะครับมาจำหน่ายอยู่เป็นประจำนะครับที่สนามพระเครื่องวัดพิกุลทองนะครับท่านใดที่สะดวกสบายท่านใดที่สะดวกนะครับก็เดินทางมาได้เลยนะครับนะ ราคาพระเครื่องนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับนี่ครับนะคุณพี่เดินทางมาจากจังหวัดอ่างทองเลยนะครับนะมาประจำด้วยนะครับตรงนี้นะครับนี่ครับติดกับร้านจอดรถแล้วก็ติดกับตลาดต้องชมเรานะครับนี่ของพี่เดือนนะครับเต็มสนามเลยนะครับเนี่ยตรงนี้เลยนะครับ นี่มาประจำนะครับเครื่องรางรูปถ่ายพระนะครับนี่ครับเครื่องรางก็มีรูปถ่ายพระพระใส่กรอบเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับคุณแผน เอ้าเมธีโอ้โหนี่ครับใครมีพระเครื่องหลวงแพรจะจำหน่ายนะครับติดต่อเมธีพิกุลทองได้ตลอดนะครับรับซื้อตลอดไหมครับช่วงนี้
24 ชั่วโมง
24 ชั่วโมงนะครับ กู้ไหมครับ กู้ไหม สงสัยจะกู้ช่วงนี้
เต็มยอด
แต่ยอดเต็มแล้ว <laughs> สนุกสนานกันไปนะครับพี่น้องกันทั้งนั้นนะครับอย่าไปเครียดนะครับนะสบายๆครับการเล่นพระเครื่องนี้นะครับดวงใครดีใครก็ได้ไปนะครับนะพระเครื่องที่นี่นะครับมีราคาตั้งแต่นะครับ หลัก20 บาทนะครับนะเป็นถึงหลักแสนเลยนะครับหรือถ้าใครฟุกๆก็มีราคานะครับหลักล้านนะครับผมบอกได้เลยว่านะครับสะดวกสบายนะครับแล้วก็มีพระเครื่องให้เลือกสรรจำนวนมากนะครับนี่เห็นไหมครับบรรยากาศแบบนี้เลยครับ แล้ววันนี้นะครับนะ อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามผมด้วยนะครับโภชน์ พิกุลทองนะครับนะผมมีเรื่องดีๆนะครับในเรื่องพระเครื่องให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่รับชมครับ